สวัสดีครับผมณเด๋อผู้ฝึกสอนกีฬาจักรยานศูนย์กีฬาวารีภิรมย์ วันนี้ เรามาเรียนรู้เรื่องการซ่อมบำรุงจักรยานของเราที่ใช้อยู่ที่บ้าน แบบง่ายๆรวดเร็ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับ อยู่บ้าน ขาจานมันมีเสียงดังถอดขาจานออกมาล้าง ออกมาทำความสะอาดสักหน่อยก็ดีครับเครื่องมือมี หกเหลี่ยม นี่ครับเครื่องมือ ถอดขาจานหมุนขาจานออกนะครับ ออกมาข้างหนึ่งก่อนละนี่ครับสกปรกมากใส่ไป นี่ครับสกปรกมากเลย ทำความสะอาดซะหน่อย เช่นเดิมครับน้ำยาเหมือนเดิมครับ ครับ ทำความสะอาดทิ้งไว้เลย จระบีนะครับไม่ควรจะใช้นิ้วเพราะนิ้วเราอาจจะมี เศษฝุ่นอะไรใช้ พู่กัน ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ เสียงดังเงียบไปแล้ว ครับเรียบร้อย ใน EP หน้า ผมอยากให้ทุกท่านติดตาม ผมว่าผมจะนำทักษะอะไรมานำเสนอให้ท่านได้ไปฝึกซ้อม สำหรับวันนี้ ลาก่อนสวัสดีครับ